อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ คันนี้หลุดจองนะครับ หลุดมัดจำลูกค้าเงินไม่พอนะครับ ไม่เป็นไรนะครับโอ้เปิดโอกาสให้ตั้งสองเดือน <laughs> เสียโอกาสท่านอื่นเลย โทรมาเยอะเลยนะครับ ดูดิครับปั๊ม อือหือแหงกริบเลย สวย ปั๊มยี่สิบสามครับ แฝด ไดกิน อือหือของดีเลยครับ ลูกค้าจากร้อยเอ็ดนะครับ ตังไม่พอนะครับ หลุดมัดจำนะครับ ก็มีคนโทรมาเยอะครับ ลูกค้าโทรมาเยอะ แต่ก็ติดมัดจำนะครับ ก็เลย นึกว่าลูกค้าจะได้มาเอาครับ เงินไม่พอนะครับ ก็ต้องลงขายใหม่นะครับ ก็ช่วงล่างก็ต้องเปิดไปดูคลิปเก่านะครับ ข้างล่างก็ใหญ่นะครับ เพลาใหญ่นะครับ เพลาใหญ่ โซ่ก็โอ้โห โซ่นี่ยัง ยังใหม่อยู่เลยครับ ก็ตามที่รีวิวนะครับ คลิปเก่า ก็โรลเลอร์ ลูกโรลเลอร์ก็แถมครับ แถมไป เครื่องมิตซูนะครับ หก เอ็ม หกหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ เอ้ย เปิดได้ไหมเอ้ย เอาเขาเปิดยังไง อ่ะเปิดได้แล้ว ก็เข้าไปดูคลิปเก่าก็ได้นะครับท่านผู้ชม ก็สภาพยังดีอยู่นะครับ ก็กดไปที่วิดีโอนะครับ ไปหน้าช่องแล้วกดไปที่วิดีโอก็รับชมคลิปเก่าได้นะครับ คันนี้ ปั๊มดีเครื่องดีครับ จับเบสให้หรือเห็นแบต อาสตาร์ทมือติดมาแล้วครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ชมนะครับ ดูช่วงล่างนะครับ ก็ย้อนไปดูอีกคลิปนะครับ คลิปนี้ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ ให้ฟังเสียงนะครับ หก เอ็ม หกหนึ่ง มิตซู เครื่องดีครับไม่มีไอ แน่นล้วนเลย สวยครับคันนี้ รถมือเดียว เดิมๆครับ รถบ้านมือเดียวครับ เยอะ เดี๋ยวให้เจ้าของมาล็อก <laughs> ใบก็สวยนะครับท่านผู้ชม โซ่ใบยังดีเลยครับใบ สวย ก็สวยๆเดิมๆนะครับ ดูครับ สายพานสำรอง สวยๆเดิมๆ ช่วงนี้เอาไปเสร็จเช็คเลย เช็คเสร็จได้เกี่ยวเลยช่วงนี้ ข้าวเริ่มตั้งท้องแล้ว ก็อุปกรณ์อยู่ครบนะครับ เดิมๆ ก็สวยดี ใบก็ไม่มีงอนะมีอยู่อันเดียวนะครับไม่เป็นไร สวย เอ่อโซ่ก็ยังดีนะครับ โซ่ยังใช้ได้ ฝั่งนี้น่าจะต้องเอาไปอัด อ่ะท่านใดสนใจรีบติดต่อมาเลยนะครับ เดี๋ยววีระดั้มแต่งก็จะโทรหาลูกค้านะครับ ลูกค้าที่ ฝากเบอร์ไว้ ฝากเบอร์ไว้ เจ้าของใจดีนะครับ ปล่อยมัดจำตั้งสองเดือนนะครับ <laughs> ปล่อยมัดจำให้ก็มัดจำตั้งสองเดือนครับ ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ก็เสียโอกาสเจ้าอื่นเนาะ ที่เขาหารถอยู่ ก็ไม่ไม่ว่ากันนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ก็มาติดต่อมาเลยครับ ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ รีบเลยช่วงนี้ข้าวจะออกรวงแล้ว อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ